สวัสดีจ้า เรามาต่อกันใน เสื้อถักลายนกยูงคอวี คลิปที่สี่นะคะ เราถักมาได้อย่างนี้แล้วเราอย่าลืมตรงนี้นะคะนี่ห้ามลืมนะ เพราะว่า ตัวนี้จะเป็นตัวที่เราจะไป ทำ เก็บคอเสื้อนะคะ แล้วถักโซ่สี่ เรามาเอฟตรงนี้แล้วถักโซ่สี่นะคะ โซ่สี่แล้วเราก็พลิกกลับนะคะ พันหัวเข็มขึ้นมาลงตรงนี้เลยจ้า อย่างนี้เลยนะคะ สองครั้ง โซ่หนึ่ง เอฟลงสองครั้ง ตัวนี้เป็นตัวเลื้อยลายนกยูงนะคะ แล้วถักโซ่หนึ่งนะคะ โซ่หนึ่งแล้ว เราต้องเอฟลงตรงนี้เจ็ดครั้ง ตัวแรกของลายนกยูงตัวแรกเราจะทำเกล็ดขานะคะ เราลงเจ็ดครั้งคือเกล็ดขานะคะ ตัวต่อไปเราถึงจะทำเก้าขาบทเลยนะคะ ตัวแรกเราจะทำให้เขาตัวเล็กก่อน ให้เขาเป็นตัวเกล็ดขา นี่คือยายอิ๋วเอามาดัดแปลงนะคะ คนถักเอามาดัดแปลงค่ะ มาดัดแปลงเอานะคะ ถามหาแพทเทิร์นไม่มีนะคะ คนถักเอามาดัดแปลงเอานะคะ โซ่สามก็ซีลงข้างตัวเลื้อยเลยค่ะ อุ้ยไม่ใช่ตัวแยกมุมพูดผิดนะคะ ขอโทษค่ะ พูดผิดพูดถูกอยู่เรื่อย เพราะว่าเราถักเสื้อหลายลายเราก็ จำไม่ค่อยได้เหมือนกันนะคะ ถัก สอง เอฟ แล้วรวบนะคะ ตัวแยกมุมจะทำแบบนี้นะคะ ถักโซ่สามก็ เอฟ ลงข้าง ถักโซ่สามก็จะประมาณนี้นะคะ นี่เห็นไหมเราก็จะได้ นกยูงตัวนี้จะเป็นคอคอแหลมลงมานะคะ นี่ จะเป็นคอแหลมลงมา โซ่สามแล้วก็มาทำตัวเลื้อย ตัวเลื้อยแยกมุมนะคะ ตัวเลื้อยแยก แยก ไม่ใช่แยกมุมพูดผิดอีกแล้ว ตัวเลื้อยของลายนกยูงนะคะ ตัว โซ่หนึ่งตรงนี้ก็จะทำ ห้าเอ้ยเจ็ดหลัก โอ้ยวันนี้เป็นอะไรเนาะพูดก็ไม่ ถูกสักทีขอโทษ เพื่อนเพื่อนด้วยนะคะ ทำเจ็ดหลักนะคะ หนึ่งสองหกแล้วเจ็ด โซ่หนึ่ง เราก็ถักอย่างนี้นะคะ ถักอย่างนี้ไปเลยค่ะ โซ่หนึ่งขั้นนะคะ ปกติเขาจะทำตรงนี้ให้เป็นห้าหลักแล้วก็แทงหลักที่ห้านะคะ แต่คนถักว่าทำแบบนี้เขาจะถักง่าย ตรงนั้นเขาจะเป็นไม่สวย เราต้องดัดแปลง ตรงนี้จะเป็นโซ่หนึ่งอีกนะคะ แล้วถักขึ้นมาอย่างนี้อีก แล้วก็โซ่หนึ่ง ถักเหมือนเดิมนะคะ ตรงนี้ โซ่หนึ่ง แล้วก็ พันหัวเข็มมาลง ตัวเลื้อยข้าง ดัดแปลงตัวเลื้อยนะคะ ตัวเลื้อยข้างของเขาปกติจะเป็นห้าหลักนะคะ โซ่หนึ่ง ก็ประมาณนี้นะคะ ถูกไหมดูก่อนนะคะ โอ้ ถูกอยู่นะคะ ก็จะถักอย่างนี้เวียนรอบไปเลยนะคะ ถักอย่างนี้เวียนรอบไปเลยค่ะ มาถึงจนมาถึงตรงนี้นะคะ พอเรามาถึงตรงแยกมุมแล้วเราก็ทำ โซ่สามนะคะ ก็แทงลงข้างตรงนี้เลย แล้วก็โซ่สาม ก็ทำตัวเลื้อย เอ๊ะไม่ใช่ตัวแยกมุมนะคะ เห็นไหม แยกมุมขั้นด้วยโซ่สองนะคะ สอง เอฟ แล้วรวบนะคะ ตัวแยกมุมเราจะทำแบบนี้ค่ะ โซ่สามแล้วก็ โซ่สามแล้วก็ทำตัวเลื้อยนะคะ ก็จะถักอย่างนี้ไป จนถึง จุดสุดท้ายข้างนี้นะคะ เราจะทำให้สับปะรด อุ๊ย ไม่ใช่อีกแล้ว เราจะทำให้นกยูง ให้เขาตัวเล็กลงนะคะ ตัวแรกจะทำให้เขาเล็กแค่เกล็ด เกล็ดขาคือเกล็ด เกล็ดหลักของลายนกยูงนะคะ เราจะทำเกล็ดหลักก่อนนะคะ โซ่หนึ่ง แล้วก็ พูดไม่ถูกขอโทษด้วยนะคะ คนถักพูดไม่ถูก แต่มือถูกอยู่นะคะ มือถูกอยู่ แต่ปากพูดไม่ถูกขอโทษด้วยนะคะ ก็ถักอย่างนี้ไปเรื่อยๆเลยนะคะ เราก็ถักมาถึงตรงนี้แล้วนะคะ ตรงนี้เราทำตัวเลื้อยข้างมานะคะ เราก็ถักโซ่หนึ่ง อย่าลืมตรงนี้นะคะนี่ โซ่หนึ่งแล้วเราค่อยแทงลงตรงนี้นะคะนี่ตรง ตรงโซ่ที่สามนี่ ถ้าไม่อยากแทงแบบนี้ก็อย่างนี้ได้เลยนะคะ แต่คนถักจะแทงอย่างนี้นะคะ แล้วดึงขึ้นมาพอประมาณนะคะ แล้วก็ถักโซ่สี่ สาม สี่ แล้วก็พลิกกลับนะคะ พลิกกลับมา แล้วก็ ทำตัวเลื้อยข้างเขาอีก สอง เอฟ โซ่หนึ่ง ก็จะประมาณนี้นะคะ แล้วก็ถักโซ่หนึ่ง ตรงนี้เราจะพันหัวเข็มสองครั้งนะคะ โซ่หนึ่ง ขั้นด้วยโซ่หนึ่งนะคะ พันหัวเข็มสองครั้ง ขั้นด้วยโซ่หนึ่ง หัวเข็มสองครั้งแล้วขั้นด้วยโซ่หนึ่ง ให้ได้เกล็ดหลักนะคะ ถ้าไม่ได้เกล็ดหลักตรงนี้เราก็เสริมได้นะคะ ตรงนี้นะ ต้องเช็คด้วยนะคะ ถ้าไม่เช็คบางครั้งเราก็ได้แค่หกหลัก มันลืมเหมือนกันนะคะ บางครั้ง เราต้องเช็คตรงนี้ ถ้าเราลืมตรงนี้ เราก็จะ ลงซ้ำ ลงซ้ำในหลักเดียวกันได้นะคะ หนึ่ง สอง สาม ได้เจ็ดหลักค่ะ เจ็ดหลัก แล้วก็ทำตัวเลื้อยนะคะ ตัวเลื้อยของเรามา อย่างนี้นะคะ ก็จะประมาณนี้ค่ะ โซ่สามนะคะ เดี๋ยวก่อน ทำตัวเลื้อย ตัวข้างของเรานะคะ ก็จะประมาณนี้ค่ะ ถักอย่างนี้ไปเลยนะคะ โซ่สาม ก็จะถักตัวเลื้อยไปอย่างนี้นะคะ โซ่หนึ่งขั้นนะคะ ก็โซ่หนึ่ง ตรงนี้เราก็จะทำ พันหัวเข็มสองครั้งนะคะ เตรียมขึ้น เกล็ดนกยูงของเรานะคะ ก็ถักอย่างนี้ไปเรื่อยๆตามลายเลยนะคะ ประมาณนี้นะคะ ประมาณนี้จ้า ก็ถักไปตามลายเลยนะคะ ถักอย่างนี้ไปเลย ตรงนี้เราก็จะเป็นโซ่สามนะคะ โซ่สาม เอฟ ลงตรงนี้ สอง สาม ขึ้นตรงนี้เป็นตัวเลื้อยของเรานะคะ โซ่หนึ่ง ก็จะอย่างนี้นะคะ ถักอย่างนี้ไปเลยค่ะ ตรงนี้ก็จะขึ้นเป็นพันหัวเข็มสองครั้งขั้นด้วยโซ่หนึ่ง ก็จะถักอย่างนี้ไปนะคะ อย่างนี้จ้า ประมาณนี้นะคะ สวัสดีจ้า คลิปยาวแล้วนะคะ